ว่าอะไรได้ตัวอะไรวะ
สามสองหนึ่ง ตืดตืด
ไปต่อกางเกงริซ่า
ไม่รอแล้วนะครับ
เอส ค่ะ
กางเกงขาม้า
ป้ายแอปเปิลนะคะ วันนี้เป็นป้ายแอปเปิลวันนี้เราเปิดสลับป้ายเลยนี่นะวันนี้เรามีสามเหลี่ยมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นงานป้ายแอปเปิลนะคะ ขอ ที่ทำแผลหน่อย
ได้
ราคาน่ารักกันเหมือนเดิม สองพัน
นี่ค่าช้างนะ
หกร้อยบาท มาค่ะ
อันนี้ลิชาไม่ใช่ค่ามาค่าช้าง
ริชา ริซ่าเอส
ค่าช้าง
เอส ใช่ไหม
อืมลิชาเอคามา
ริซ่า เอส ขาม้านะคะ
สองพันเก้า
อ่าสองหนูพูดผิดเหรอ
สองหกนี่เหรอ <laughs> ชอบทำเพียง
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วหนูฝากกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ยังไม่ได้เข้า Open Chat หนูฝากด้วยนะคะ Open Chat กลุ่มสีเขียวนะคะ มีการอัปเดตให้นะแม่ มีการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมสินค้าเพิ่มเติมโปรโมชั่นต่างๆ
สองพันหก ถั่วต้มถั่วต้ม
ก็จะมีการแจ้งเตือนกันอยู่ในกลุ่มนะคะ ราคาริซ่าเอสนะคะ อยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะสำหรับลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ สองพันสี่ร้อย
ไป
บาทค่ะลูกค้า มา
ไม่ต้องมีอะไรมากหรอ
เป็นขาม้านะคะริซ่าเอสจะเป็นขาม้านะจ๊ะ น่ารักน่ารักแม่ ใครอยากได้อะไรบอกกันได้เลย
โอ้
ที่มีข้างในอยู่นะถ้าไม่พอมันไม่ได้ออกมา
พอมันบอกว่าพอ
มีสีอันนี้เป็นสีทุกสีเลยแม่ คละไซส์นะคะ เป็นแบบคละไซส์เนาะ ราคาน่ารัก สองพันหกร้อย แม่ ในจำนวนตัวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรานับให้เนาะว่ามีกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์สักครู่นะจ๊ะ
หนักไปแล้วรอบนึงใช่ไหม
อ่ะเรานับไปแล้วรอบหนึ่งมันกี่ตัวนะ มันคือรหัสอะไรพี่
อ่า
ลิซ่าเอส
ริ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ซ่าเอส มีแต่ M บอกเราเปิดแต่ M บ่อย
ไม่มี
อ่ะ
ค่อยขึ้นมา
อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยนับกันใหม่นะคะ ราคา น่ารัก ดูคุณภาพกันเลยว่า ชอบไหม เออ อันนี้เป็นคาม่า สีก็มีทุกสีเลยค่ะ ลูกค้าคะคะไซส์นะคะระไซส์คะแบบกันไปนะคะสำหรับตัวน้อง Apple นะคะ ลูกค้าก็มีความแฟชั่นอยู่แล้วเนาะมีความแบบแฟชั่นนะคะ ดูติดแกมติดแกมหน่อยๆ กินยากจุง เดี๋ยวดึงออกมาก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะลูกค้า
ไปเลยจ้ะ
โอ้ยสวยอ่ะ นี่หน่อยอยาก ดู โคตรจึ้งแม่ อุ้ยสวยอ่ะแต่ใส่ไม่ได้ไง สวยมาก ลูกค้า น่ารักมาก เขาเรียกว่าอะไร ลุย
ไม่รู้
รุยบอ ไปรุยบอ
ถามพี่พี่ไม่รู้
รุยติงตองบอ ใช่พี่ มันคือชาแนลเหรอไม่ใช่ดิ
บอกพี่ไม่ใช่แนวแบรนด์
เออชาแนลป่าวะ
พี่ไม่ชอบแบรนด์
โอ้แต่สวยมากเลยลูกค้า
พี่ชอบธรรมดาธรรมดา บอกพี่ไม่มีเงินซื้อ
อ่ะดู แม่มีทุกสีนะคะ ทุกไซส์นะคะกันไปนะคะ เป็นแบบคละไซส์ ริซ่าโอ้
โอ้โห
หยิบขากางเกงมาตีหัวริซ่า เอส นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอดื่มน้ำสักครู่ค่ะ อ่ะลูกค้า วันนี้นะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเร็วสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูแพนกล้องให้ดูว่าแบบว่า ของขึ้นเยอะมากสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตตัดยอดประมาณสามโมงครึ่งนะคะ หลังสามโมงครึ่งนะแม่เป็นยอดของส่งอีกทีวันจันทร์เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ร้านเปิดนะคะ แต่ว่าอ่า
ส่งได้ปกติ
เปิดปกติเลย แต่ว่าส่งแมสได้นะคะ ลูกค้าแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะขนส่งเราไม่ได้ส่ง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นะคะ ลูกค้าหน้าร้านเปิดนะคะ สามารถส่งแมสได้มาหน้าร้านได้เลย แต่ว่าเราไม่ได้ส่งขนส่งวันอาทิตย์นะคะ หยุดหนึ่งวันเนาะสำหรับออเดอร์หลังสามโมงครึ่งนะคะจะเป็นรอบจะส่งวันจันทร์เลยนะคะ
เออเราดูไปจะไปไหน ให้มันอยู่ไป ไปเนี่ยพอแล้ว
มามา โอ้ขอเร่งเปิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆเขาจะขึ้นของเนาะวันนี้นะคะ
ใช่
ลูกค้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะจะส่งยากนะคะ
เดี๋ยวแฟนกลับมาดู
สามารถเหมาคันกันได้นะคะ
นี่กัน
ราคาน่ารักเหมือนเดิม
ไฟด้วย
อุ้ยสวยมาก เทเกินอะลูกค้า ราคาสองหก
ขาไม่ใหญ่นะจ๊ะ
ใช่ขาไม่ใหญ่ ขาที่ใหญ่คือขาแม่ค้าคนไร้อย่างเดียว
แต่ขาใหญ่ขาชา
มาเลย มาเลยไม่สวยยังไงอะดูดิ
นี่ขาเขาแบบ น่ารักน่ารักเลย
โคตรจึ้งลูกค้าแบรนด์เบิร์นป้ายเป้ยมีหมด อ่ะดู เอาไปรีดหน่อยก็จะเห็นแบบทรงขาที่ชัดขึ้นเนาะตัวลิซ่า เอส ตัวนี้จะเป็นทรงขามาอุ้ยตัวนี้น่ารักกับพี่โซไปแล้วเหรอ
อืม
น้ำตาลอะ
อืมโทรไปแล้ว
ที่งามแท้ ไม่เห็นเห็นเห็น นี่ ลูกค้าอุ้ยน่ารัก นี่
สวยเลย
ดูจ้ะเออ เลิศปะ นี่ สวยอะค่ะมา
เอวสูงนะจ๊ะ
ใส่แล้วแบบขาเรียวแบบสูงร้อยแปดสิบ
อันนี้เอวสูงนะจ๊ะเดี๋ยวว่า
เอวสูงลูกค้า
เอวต่ำๆอีกนี่เอวสูงเลยจ้า
สูงจริง สูงปี๊ด อันนี้คืออย่าง
เก่ง
อันนี้คืออย่าง
เก่ง
อุ้ยน่ารัก เป็นแบบเชือกลูกค้า โซจึงปะแม่ เห็นหนูปะวะ หนูยืนริมปะวะ หนูไม่เห็นเลย ดูดิ ลูกค้า เอวสูง ใครชอบแบบเก็บพุงเก็บพุง เอวเรียว เอวสับ ตัวนี้ไปเลย
มาตรงนี้เลย
อุ้ยดูดิ
มาแล้วรถมาแล้ว
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวหนูขออนุญาตเร่งเปิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราแพนกันให้ดูเนาะว่า หน้าร้านของทั้งขนส่งนะคะ แล้วก็เหมารถส่งได้ลูกค้าใครอยู่ต่างจังหวัดแบบอยากได้เยอะๆมาเลยค่ะ
นี่สวยมากไม่
สามารถเหมากันได้นะคะ นี่เนาะ แม่แม่ออเดอร์หลังสามครึ่งส่งวันจันทร์นะคะ แจ้งอีกทีเนาะลูกนี้นะคะ
พี่อ้อดีจ้า
สวัสดีครับพี่อ้อ
สวัสดีค่ะพี่อ้อ นี่ลูกค้าน่ารักมาก
ใครอ่ะ
ฝาก ฝากเข้า Open Chat กันด้วยนะแม่จะได้แบบไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าอ่ากิจกรรมต่างๆที่เราจะแบบมีในกลุ่มเนาะ นี่นะคะ มีดำมีมียีนเข้มยีนอ่อนมีทุกสีเลย
เอายกคืนเองเลยถ่ายเองยกคืนเองเลย
มีทุกสีเลย คุ้มค่ามากตกตกนะ
ยกเองคืนเองเลยถ่ายเองด้วย
นี่ อุ้ยน่ารักมาก
โอ้สีสดมาก
สีสด สีจึ้ง
ดูดิ
ลูกค้าสวยทุกตัวนะคะ ไปต่อได้ทุกตัวลูกค้าไม่ต้องห่วงหนูโชว์ทุกตัวเนาะลูกค้า
นี่เล่ง
ชอบเอาไปแต่ว่าเนี่ยกางเกงแบบพวกกางเกงอย่างเงี้ยคือต้องแบบรีดให้มันเห็นหน้าผ้าหน่อยเนาะมันถึงจะแบบ
เล่งมือหน่อยเล่งหน่อย สวยมากลูกค้า
สวย เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในกระสอบก็ค่อนข้างยับนิดนึงนะคะ
เฮ้ย ใช่ปะ ต้องใช่แน่ๆ
สีดำ
เราเดินไปแค่
ดู ลดลดสวยๆปังๆ อ๋อสวยนะ ดู ดูดิ
เดี๋ยวบ่ายสามพอดี
ลูกค้า สีเข้มสีอ่อน ราคากันไปนะคะ แจ้งราคาอีกทีเนาะลูกค้าตัวนี้ราคา สองพันหกร้อย บาทนะคะสำหรับลูกรีวิวใครสนใจลูกนี้นะคะ ราคาเหลืออยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะใครอยากได้รีบ F รีบจับรีบจองเลยค่ะในริซ่าเอสป้ายแอปเปิลนะคะ
เข้มเข้มใส่เลย
แม่
หมดแล้ว
จะหมดแล้วนะแม่เดี๋ยวเราแพนกองกันให้ดูว่าทำไมหนูถึงรีบมากวันนี้นะคะ วันนี้รีบจริง
หาเดบหมดแล้วเนี่ย
ขาเดสเหรอ
อืม
ขาตาย
รีบรีบมากใช่ไหม
รีบมาก
รีบสักขาเดฟเลยใช่ไหม
หาเดบเลย
อ่ะลูกค้านี่นะคะตัวนี้จะเป็นริซ่า
นี่ ปัดตัวนี้มาดู
ริซ่าริซ่าเอสนะคะ ในราคา สองพันหกร้อย บาท ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ใครสนใจ ใครอยากได้นะคะ รีบ F กันได้เลย ตัวนี้เป็นป้าย Apple นะคะ เป็นขาม้านะคะ มาเราพามาดูกันสักนิดสักหน่อยเนาะ ใกล้ๆนะคะ ขามุงขาม้าค่ะน่ารัก น่ารักค่ะลูกค้า นี่นะคะ งานแบบน่ารักมากๆ ใครอยากได้แบบไหนนะคะ หรือว่าอยากได้ขาใหญ่ค่ะก็บอกค่ะอะไรก็แล้วแต่
นู่นลายปักสวยมาก นู่นนู่นงานปัก
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะ มาแบบขากระบงขากระบอก อยากได้แบบผสมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าบอกกันได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูมีทุกๆแบบเนาะในสินค้ามือสองนะคะ
อืม
ใครสนใจป้ายนี้ค่ะ
อ่า
Risa S สองพันหกร้อย ลูกรีวิว สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะว่า
นี่นี่ ที่นี่ที่นี่ไป
ทำไมวันนี้หนู รีบมากๆ แม่ดู วันนี้นะคะมีทั้งออเดอร์ส่ง
มานี่ มานี่
ส่งขนส่งนะคะ แล้วก็ออเดอร์ที่ เหมาคันส่งด้วยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัด อยากได้สินค้าแบบจำนวนเยอะนะคะ เรามี rate ส่งให้นะคะ แล้วก็ราคาส่งก็คือคุยกับพี่เขาได้เลยเนาะวันนี้คือของเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ปิดฉากกันด้วยมารถส่งนะคะ ใครสนใจก็ inbox กันมาได้เลยนะคะ วันนี้โกดังผ้าบางแวกขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ